สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านบางกูโบ ยินดีต้อนรับครับ
โรงเรียนบ้านบาโงกูโบ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบองอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สาม
วันนี้เราจะพาชมห้องน้ำโรงเรียนของเรานะครับ ไปกันเลย
นี่คือห้องน้ำหญิง
นี่คือห้องน้ำชาย นี่คือห้องน้ำของพวกเรา
โรงเรียนของเรายึดหลักห้าสอ
สะอาด
สะดวก สบาย
สุขลักษณะ
สวยงาม โรงเรียนของเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสะอาดของห้องน้ำ โดยมีการจัดเวรประจำวันทำความสะอาดห้องน้ำและบริเวณรอบห้องน้ำ เพื่อให้มีห้องน้ำที่สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ และสวยงาม ตามหลักห้าสอ ภายใต้นโยบาย สุขาดี มีความสุข
สุขาดี มีความสุข